สวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ที่ร้านจะเป็นร้านแบตเตอรี่นะครับ ก็จะขายแบตด้วยกันหลายยี่ห้อนะครับ และนี่ก็เป็นพวกซากแบตยี่ห้อต่างๆ ที่รับ turn จากลูกค้ามานะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตสักหน่อยหนึ่งสมมุติว่าเราขายแบตไปมีสติกเกอร์ร้านของเรานะครับ เราก็จะรู้ว่าแบตยี่ห้อไหนเนี่ยที่ใช้งานได้ทนได้นานกว่ากันนะครับ อันนี้ผมมานำเสนอยี่ห้อหนึ่งที่ขายนะครับ เป็นแบตของ Amaron นะครับ ตัวนี้เป็นแบตที่ผลิตจาก ประเทศอินเดียนะครับ เป็น แบตของอเมริกานะครับ ซึ่งสูตรแผ่นธาตุเนี่ยจะต่างจากแบตดั้งเดิมของพวกเรานะครับ Amaron เนี่ยจะเป็น มีอยู่ 2 รุ่นนะครับ รุ่นโกรุ่นโกนี่จะเป็นพวกแผ่นตะกั่วบวกแคลเซียมนะครับ ส่วนรุ่นไฮไลท์เนี่ยยังผสมนอกจากแคลเซียมยังผสม แร่เงินลงไปนะครับ หรือผสม silver ลงไปนะครับ อันนี้เป็นจากการสังเกตที่ร้านนะครับ ว่าแบตยี่ห้อไหนเนี่ยที่ใช้ได้นานนะครับ มาดูในเดือนนี้นะครับ อันนี้เป็นแบต turn จากลูกค้ามา ตัวนี้เป็นแบต Amaron ทั้งหมด 9 ลูกนะครับ ที่ใช้งานได้เกิน 4 ปีนะครับ ไปดูกันว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Amaron Go นะครับ ลูกนี้เนี่ยใช้ตั้งแต่ 16 เดือน 6 นะครับ ก็ 4 ปี 4 เดือนนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ 4 ปี 4 เดือนนะครับ ส่วน 3 ลูกนี้เนี่ยเป็น Amaron Highlight รุ่น 80D 26L นะครับ อันนี้ใช้มา 4 ปีกับ 1 เดือนนะครับ ตัวนี้ 4 ปีกับ 4 เดือนนะครับ โอ้ตัวนี้นานหน่อยนะครับ 4 ปีกับ 9 เดือนเลยนะครับ ส่วนอีก 3 ลูกใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเป็นรุ่น Amaron Highlight 105 D31 นะครับ ตัวนี้ 4 ปี 6 เดือนนะครับ ส่วนตัวนี้ 4 ปี 8 เดือนนะครับ อันนี้ก็ 4 ปี 8 เดือนเหมือนกันนะครับ ก็ใช้ได้เกือบ 5 ปีนะครับ ส่วนลูกนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหญ่สุดของ Amaron นะครับ จะเป็นรุ่นดิน 100 ปัจจุบันเนี่ย body จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะครับ แต่ก็ใช้ได้นานมากๆนะครับ รุ่นนี้ อันนี้ก็หย่อน 4 ปีหน่อยประมาณ 3 ปีกับ 10 เดือนนะครับ แต่ลูกนี้เนี่ยใช้ในเครื่องเสียงเยอะมากๆนะครับ ก็จะเห็นว่า Amaron เนี่ย ใช้ทนมากๆนะครับ จัดว่าเป็นแบตขั้นเทพนะครับ การที่จะใช้ได้ทนเนี่ย มันต้องเริ่มตั้งแต่โรงงานเลยนะครับ สมมุติว่าก่อนส่งลูกค้าเนี่ยต้อง recharge ก่อนทุกครั้ง เพราะว่าแบต Amaron เนี่ยจะเป็นแบตนำเข้าจากต่างประเทศ ใช้เวลานานกว่าแบตที่ผลิตในประเทศนะครับ อันนี้เนี่ยก็อย่างน้อย 1-2 เดือนบางทีส่งไปที่ร้านลูกค้าแล้วเนี่ย ลูกค้าก็ไปเก็บต่อนะครับ แต่ที่ร้านเราเนี่ยแบตค่อนข้างใหม่นะครับ จากโรงงานมาก็จะขายให้ลูกค้าเลยนะครับ นอกจากนั้นเราต้องรู้วิธีว่าจะแนะนำลูกค้าดูแลแบตเตอรี่ของเขายังไงนะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับของที่ร้านนะครับ ก่อนใส่และหลังใส่เนี่ยเราจะเช็คไดชาร์จกับไฟรั่วว่ารถคันนั้นมีปัญหาหรือเปล่านะครับไดชาร์จอยู่ในเกณฑ์ปกติไหม และยังแนะนำลูกค้าต่อนะครับว่าการ maintenance แบตทำยังไงนะครับ นี่ครับเคล็ดลับคือเราจะแนะนำให้ใช้เครื่องชาร์จเล็กพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องชาร์จซูเออร์นะครับ จากประเทศจีนแต่ราคาไม่แพงประมาณ 300-500 เองนะครับ ตัวเนี้ยบอกลูกค้าใช้ชาร์จแบตเป็นประจำนะครับ ประมาณ 2 หรือ 3 เดือนครั้ง อันนี้แก้ปัญหารถวิ่งสั้นหรือไดอ่อนนะครับหรือมีไฟรั่วเนี่ยเมื่อเราชาร์จเสร็จแบตจะเต็มมาที่ 100% ทุกครั้งจะเห็นว่าแบตพวกนี้ทนมากๆนะครับ เดี๋ยวนี้จะไม่เหมือนสมัยยุค 5 ปีที่แล้ว คือคนยังไม่รู้จักการบำรุงรักษาแบตนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย ทุกคนเริ่มรู้หมดแล้ว ก็จะใช้แบตได้นานขึ้น บางร้านอาจจะคิดว่าถ้าเกิดใช้แบตได้มากขึ้นเนี่ยร้านจะขายน้อยนะครับ ให้คิดในมุมกลับกัน ถ้าเกิดลูกค้าซื้อแบตจากร้านเรา เราแนะนำวิธีการให้ลูกค้าใช้แบตได้นานกว่าร้านอื่นเนี่ย ลูกค้าก็จะเป็นลูกค้าเราอยู่ประจำนะครับจำนวนก็จะเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆแทนนะครับ แต่ทนมากๆสำหรับ Amaron นะครับในรุ่นโกกับรุ่นไฮไลท์พวกนี้เนี่ย อันนี้เดือนนี้นะครับ ผมคัดมาให้ดู 9 ลูกนะครับ แต่ก็มีมาอยู่เรื่อยๆนะครับที่ใช้ได้เกิน 4 ปี 5 ปีมีอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่บางคนก็จะย้อนแย้งค้านมาว่าเฮ้ยของผมใช้อาจจะไม่ทนอย่างเงี้ย คือบางทีเราไม่รู้วิธีการบำรุงรักษาแบตนะครับ ไม่รู้ว่ารถเราสภาพเนี่ยปกติหรือเปล่าบางทีไดอ่อนหรือมีไฟรั่ว แล้วไม่มีการคอยชาร์จแบตมันก็แบตที่ใช้ก็อาจจะไม่ทนนะครับ แต่ที่ร้านเราเนี่ยจะมีการแนะนำทุกครั้งเมื่อลูกค้าซื้อนะครับ ว่าทำอย่างไรให้แบตใช้ได้ทนนะครับ แล้วก็ดีใจนะครับที่ลูกค้าใช้ได้นานขนาดนี้ แต่ Amaron เนี่ยมีทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีคือสูตรแผ่นธาตุเนี่ยจะดีมากๆทำให้แบตใช้ได้นานนะครับ แต่ข้อเสียเนี่ย คือมาจากต่างประเทศ ซึ่งใช้จากต่างประเทศเนี่ยใช้ระยะเวลาในการขนส่งทางเรือนะครับ ก็จะใช้เวลานานนะครับ บางทีเป็นเดือนหรือ 2 เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงงานเนี่ยต้องรู้จัก การดูแลแบตนะครับก่อนส่งลูกค้า ลูกไหนที่เก็บไว้นานก็ต้องมีการ recharge ก่อนส่งไปที่ร้านนะครับ เพื่อให้แบตของเราเนี่ยกลับไปสภาพ 100%ทุกครั้งนะครับ อันนี้เนี่ยจริงๆ Amaron เข้ามาได้เกิน 5 ปีแล้วนะครับ เขาดีตั้งแต่ 5 ปีที่แล้วนะครับ แต่เข้ามาเริ่มต้นเนี่ยคือราคาค่อนข้างสูงกว่าแบตในบ้านเรานะครับ แต่ปัจจุบันราคาเนี่ยถือว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ อาจจะแพงกว่าเล็กน้อยนะครับ อันนี้เนี่ย ผมคัดมาให้ดูนะครับ ทั้งหมด 9 ลูกนี้เนี่ย แล้วก็บอกวิธีการ maintenance แบตด้วยนะครับว่าทำยังไงนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ Amaron Go กับ Amaron Highlight นะครับ Amaron Go เนี่ยประกัน 1 ปีนะครับ ส่วน Amaron Highlight ประกัน 2 ปีนะครับ ก็คลิปนี้มาฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ